เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับแบงค์อีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่ในเกม Animal Revolt Battle Simulator เช่นเคยนะครับผมแม่ก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีเราก็ต้องมาเล่นต่อกันอย่างแน่นอนนะ แล้วก็หลังจาก part ที่ แปด ที่เราติดค้างกันในด่านที่เอ่อน่าจะเป็นด่านที่ สิบสอง นะครับ เราติดในด่านเอ่อเขานี่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะสไปโนป่ะ อ่าน่าจะเป็นสไปโนนะ ถ้าใครรู้ช่วยบอกด้วย รู้เรื่องข้อมูลพวกไดโนเสาร์หรือพวกสัตว์ต่างๆ นี่ก็บอกกันได้นะพร้อมรับฟังเสมอนะครับผมแหมโอเค เราก็มา จัดการด่านที่ สิบสอง กันต่อนะครับผม ดูเหมือนว่าเอ่อมันจะให้ใช้ หนึ่งร้อย บาทไอตัวเทคโนโลยีขั้นสูงนี่ด้วยนะไอตัวเนี้ย เออลองใช้ดูก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะ เราใช้พวกหน้ามุงหน้าไม้ระเบิดมาค่อนข้างเยอะแล้วผลกราบนะครับผมเป็นผลกราบนะครับ อยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมนะโอเค วางสองมุมสองด้าน เพื่อความสมดุล โอเค ก็ประมาณนี้แหละ ลองดู หนึ่งร้อย บาทจะเก่งกาจขนาดไหนกันเชียว โอ้โห ยกปืนขึ้นมาแล้ว ยิง missile โอ้โห เป็น missile ติดตามนะครับผมแหม่ดูเหมือนว่าจะยิง โอ้โห ยิงเข้านัดเดียวถึงกับหายเลยนะ เออ ไม่ใช่นัดเดียว อาจจะเป็นชุดเดียว อืม มัน มันเพราะมันยิงสองนัด โอ้โห เก่งมากเลยนะครับแหม่แต่ว่าเหลือเพียงแค่หนึ่งเลื่อนนิดเดียว อืม ยังไงต่อ โอ้โห โดนกัดทีเดียว ยา ไม่นะ โอเค เหมือนว่าเรา มันจริงๆมันก็ได้นะ แต่ว่า เหมือนตัวข้างหน้าเราจะยืนแทงได้ไม่ไม่ค่อยดีนะ เราต้องพยายามแบบ หลอกล่อให้มันไกลกว่านี้นะ เออ แบบวางแบบ ทิ้งห่างทิ้งช่วงเป็นวาสักนิดนึง ว่าตัวนี้มันมันปราบสไปโนได้อยู่นะ อือเรียบร้อย missile เรายิงไปชุดหนึ่งแต่ว่ายิงไม่โดนเต็มๆก็ไม่ถือว่าตายนะครับผมเหลือเลือดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ยังแทงไว้ไม่ได้ ยังไงต่อ โอ้โห missile ติดตามก็ยังไม่โดน โอ้โห โดนยิงโดนตัวเองตายบ้าโถเอ้ย อะไรเนี่ย นี่เอาแบบไกลๆเลย โอ้โห มัน มัน มันค่อนข้างมีระยะยิงแฮะ เออเออเออโอเค ใช้ได้ไปชุดหนึ่งนะครับผมแหม่ยิงไปแล้ว โอ้โหก็ไม่ ไม่ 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 ไม่ไหวนะ เออ โอเค ไม่น่ารอดแล้วล่ะ อืม โดน <laughs> โดนเบี่ยงกระเด็นเลย คือมันใช้หน้าพวกหน้ามุงหน้าไม้จนเบื่อแล้วอ่ะ เอ้ย โอเค ประมาณนี้นะ แล้วก็ลง เจ้าพวกนี้ลงไป กระบองเหล็กเรา โอเค น่าจะวันนี้น่าจะได้นะ ลองใช้เป็นปืนกลดูบ้าง ใช้แต่หน้าไม้มันเบื่อนะครับผมแม่ ปืนกลยิงครับผม ปืนกลยิง โอ้โห ยิง ยิงไม่ค่อยเข้าเลยนะ โอ้โห นั่งยิงเย็ดเข้โคตรเท่ โอ้โห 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 ใครเป็นฝึกทหารเนี่ย อือหือ ยังไงต่อ โอ้โห โอเค ตายไปตัวหนึ่งครับ ยังไงต่อ เหลือเพียงแค่สไปโนเพียงแค่ตัวเดียวนะ เรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าอ๋อโอ้โห โดนเบี่ยงกระเด็น เหลือใครจังหวะนี้ โอ้โห เหลือเป็นตัวสุดท้าย โอ้ปาระเบิดออกไป ยังไงต่อ โอ้โห โดนเบี่ยงมันเคยนะ โอ้ย เออ ดูเหมือนว่าสองตัวจะแพงเกินไป เอาเป็นมือปืนธรรมดาบ้าง โอ้โห แล้วเงินไม่พอเลยเว้ย ทำไมมันแพงจังอะ แพงมาก โอเค มือปืนเหรอ มือปืน อืม เป่าหัวผู้คว้างทางเดินใน ส่งไปสู่ความตาย ไปเลย เรียบร้อยกูแตกแล้ว เราต้องพึ่ง พึ่งเจ้านี่ให้มากๆนะครับผม นะ ไอ้เจ้า missile ติดตามตัวนี้ ค่อนข้างเก่งกาจเลยทีเดียว damage ค่อนข้างหนักนะ เออ ถ้าสามารถเล็งได้ไปทีละตัวสองตัวก็โอเค จังหวะนี้พอเห็นทางแล้ว มาจัดไปเลยเพื่อน missile ของแก ปักเข้าหัวมัน เอาแล้วไปยิงอะไรตัวข้างหลังแล้วเอา โอ้ยมีเทคโนโลยีขั้นสูงแต่กลับโง่ซะงั้นไอ้บ้า เอ็งนี่มันใช้ไม่ได้ สมองน้อยจริง อืม โอ้โห แล้วมันไม่ตายด้วยนะ โอ้ย นี่มันรอบที่ล้านแล้วนะเว้ย เอามันหน่อยเพื่อน มันต้องมีสักบันสิวะ นะ เออ damage นี่บอกเลยว่าแรงแน่นอน แต่ว่าเรื่องความฉลาดนี่ให้ติดลบร้อยเลย เออ เอ้ย มันล้มอ่ะ มันล้ม มันเสียศูนย์ จัดไปเลยเพื่อน อย่ายิงศพละมึงอย่ายิงศพเราขอร้องละ
Nope.
โอ้โห มึงยิงศพอีกแล้ว โอ้โห แถวตอนเรียงหนึ่งจัดไปเลยเพื่อน เอาแล้วทำไมมันเด้งวะ มันเกิดอะไรขึ้นกับมันเนี่ย โอ้โห แล้วกว่าจะยิงได้พี่น้องครับ แม่ เออ ยิงแบบกวาด ยิงแบบกวาดเรียบ อืม แผนเราใช้ได้ผลแล้วนะ เออ นี่ไง เออ ให้มากระจุกกันสามตัว แค่นี้ก็สบายแล้วเลย What the freaking happening What the hell What the hell อะไรวะเนี่ย ร่างกายเป็นช้าง หัวเป็น T-Rex What the Oh my god แล้วมีแบบวางแผนแบบไม่ได้ผุดได้เกิดกันทีเดียวเชียว โอ้โห แต่ให้เงินเรามาสองร้อยเลยนะ อืม สี่ร้อยเออสี่ร้อยยี่สิบนะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ให้ weapon มาด้วย แต่โอ้โห มันมันเอารัดเอาเปรียบมันเกินไปไหนเนี่ย ตัวข้างบนนี้เราจะจัดการมันยังไงดีวะ หรือว่าเอาตัว ตัวยิงสลิงมา โอ้แต่ว่ามันจะเปลืองเงินมากๆอะดิ อืม โอเค น่าจะประมาณนี้นะ เออ แล้วก็ลองลงลูกตุ้ม ไม่ เรา เราไม่รู้ว่าไอไอตัวช้างหัวทีเล็กนี่มันเก่งขนาดไหนกันเชียวนะ เออ เอาตัว เอาเอาตัวร้อย เราจะให้โอกาสนายอีกรอบนะ หลังจาก part ที่แล้วนี่นายอ่อนอ่อนดอยมาก <laughs> ใช้ประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้เลยนะ โอ้ยโอ้ยเงินไม่พอเว้ย ไม่จะลงทออีกสักตัวนะแต่ลองสักหน่อยนะ นี่เลย พี่ใหญ่ เคสโก แปลงร่าง ไปเลยตายอย่างเร็วเลย โอ้โหร้อยแปดสิบบาทกูโอ้โหพี่เขาตายอย่างเร็วอ่ะ คือแบบตายเร็วมากอ่ะนี่เอาทอมามีดูมีประโยชน์มากกว่าอีกมา นี่ แล้วก็จัดไปเลยเจ้าหนูน้อย อืม ทอลิง let's go ไปเลย อืมโหยมันพ่นไฟค่อนข้างแรงนะนะโอ้แต่ว่า อือหือทอลิงเรานี่จัดการไปได้นะ เออ แต่ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือเจ้าธนูระเบิดตัวนี้นะ เออ เนาะ อืมเหลือแค่เจ้าตัวข้างบนตัวนี้ เออนี่ไงอย่างละข้าง อืม อ้าวใช้ได้ใช้ได้พอเรานี่จัดการได้อยู่แล้วเออยิงไป ตัวล่อตัวล่อโอเค อุ้ย เฮ้ยแต่ว่ายังไงต่อ ยังโดนอยู่นะเอ้ย แย่แย่แย่อย่างงี้แย่โอ้โห อืมอืมอืมโอเคงั้นอย่างงี้ดีกว่า เอ้ย จัดไปเจ้าลิงจ๋อ ไปเลย อืมโอ้โหโอเคยิงสลิงลงมาตามแผนนะครับผมแล้วก็ให้ทอเราปาโอเคเจ้าทีเร็กซ์ เจ้าทีเร็กช้างเหลือแกเป็นตัวสุดท้ายแล้วสินะไอ้เจ้า หัวระเบิดเอ้ยปาไปเออ <laughs> บินไปนู่นเลยอืมตกเหวไปซะ ไอ้ยา อะไรเนี่ยโอ้โหอาวุธอันตราย ติดเป็นเกาะเลยพี่น้อง โอ้โห ดูแต่ละอย่างโอ้โหแล้วก็ซุปเปอร์แมลงสาบนะครับผม กองอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยไม่ให้ weapon มาไหมโอ้โหแล้วก็ยังไม่ให้ weapon มาเหมือนเดิมนะให้ตังค์มาร้อยยี่สิบดูความเอารัดเอาเปรียบของเขาสิครับแม่บอกแล้วว่ามันไส้ส่วนตัว มึงจะโกงมันไปไหนเนี่ย อืมโอเคแทงแนวหน้าสักนิดนึง ให้ตังค์มาประมาณนี้ก็ใช้ประมาณนี้แหละโอเค let's go จัดทีมแบบรวดเร็วโอ้มันบินได้ด้วยมันเป็น jetpack กันโหลอืมจะโดนหน้าไม้ระเบิดเรายิงยังไงต่อโอ้แต่ไปสนใจ โอ้โห ดูเหมือนว่าตัวป่วนมันจะเป็นเอ่อพวกแมลงนะครับผมแม่ หน้าไม้ระเบิดเรานี่ค่อนข้างไปสนใจที่เจ้าพวกแมลงซะส่วนใหญ่นะเออเราลองเอา ตัวพีชีพนี่ไปจัดการน่าจะดีกว่านะอืมเหลือตังค์นี่ค่อนข้างเยอะทีเดียวได้อีกตัวป่ะไปเลยพี่ จัดการเลยพี่ชาย อือระเบิดอึ้งระเบิดเอ้า เออโอเค ยังไงต่อเฮ้ยอืม สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ แมลงค่อนข้างเยอะทีเดียวเชียว อืมถ้าเราเอา เอากองกำลังระเบิดเรานี่ไปจัดการแมลงนี่น่าจะ work กว่าละมั้งโอเค แผนคือ ล่อพวกแมลงมาโดนระเบิดเอ่อตัวระเบิดตัวพีชีพเราให้ได้นะแล้วก็ แค่นี้ก็น่าจะเป็นไปตามแผนของเราที่วางเอาไว้ ตัวล่อพวกนี้จะสามารถจัดการได้หรือไม่ไปดูกันเลยดีกว่า ดูเหมือนว่าจะบินมาตามแผนนะครับผมแม่ติดเป็นตัวระเบิดโดนไหมระเบิดโอ้โหระเบิดได้ไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่เลยนะ เฮ้ย อืม คิดไม่ออกนะฮะ let's go หรือว่าต้องพึ่งหน้าไม้ระเบิดค่อนข้างยาวๆเลยเอออย่างนี้แหละที่ตามต้องการข้างซ้ายนี่ทำได้ค่อนข้างดีนะเออยักษ์ยักษ์ตายยักษ์ตายเหลือเพียงแมลงตัวสุดท้ายจัดการให้ได้จัดการให้ได้เออโอเค โอ้ย อืมวางแผนแบบ professional โอเคมาในด่านสุดท้ายนะครับผมแหมแล้วอะไรวะเนี่ย กงจักรสังหารเหรอ What the freak นี่มันเป็นสิ่งมีชีวิตได้ยังไงกันรถ My God what the freak อะไรวะเนี่ย การมีกันระหว่างเผ่าพันธุ์ คือกูไม่เข้าใจ หมัดติดทีนทีผสมผสานไปด้วยค้อนสุดใหญ่ยักษ์แล้วก็ดาบแบบถือแบบคิริตู น่ากลัวมาก ให้เราเล่นอะไรเนี่ย โอ้โห เผ่าพันธุ์สัตว์ติดเวปอนหนึ่ง โอ้โห แล้วนี่อะไรวะเนี่ย ไม่เข้าใจเลยครับผม อย่างแรกครับหมูเป็นตัวล่อก่อนเอาหมัดตัวระเบิดให้ไม่ได้ก่อน ผมว่าหมัดระเบิดนี่มันน่าจะทำลายกองทัพเรา นะ ส่วนที่สองก็คือไอ้นี่มันทำอะไรได้ตัวเวปอนตัวเนี้ย อืม ยังยังไม่ค่อนค่อนข้างไม่ไม่เข้าใจนะ ยังไงต่อดี โอเค ช้างเป็นทัพหน้าครับผม นะ ช้างมันเป็นทัพหน้าครับ ให้ตังมาเยอะขนาดนี้ต้องใช้กันซะบ้าง แล้วก็ลองเป็นเวปอนดีกว่า What the heck นี่อะไรวะเนี่ย มันคืออะไร มันคืออะไร มันเกิดอะไรขึ้น วางแผนทัพจะค่อนข้าง โหดโหดร้ายมาก เออหมัดระเบิดของนาย โอ้ยเหมือนจะเป็นสลิงฮุกแฮะ เฮ้ย สลิงฮุกอย่างนั้นเหรอ นี่แกจะเอาให้เราไปพีชีพอย่างนั้นสินะ อืม แต่เราไม่สน เราใช้กองกำลังสัตว์ป่าจัดไปเลย โอ้โห ค่อนข้างถึกมากเลยนะ อืม ยุ่งยากซะแล้ว ยุ่งยากซะแล้ว อือ อือตัวโคตรถึกเลยนะ แต่ว่าโดนรุมประชาทัณฑ์อย่างนี้ก็ ไม่น่าไหวเจอซุปเปอร์ช้าง อืม ขวิดไปขวิดไป ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย อุ้ย เฮ้ย ช้างเราเหลือไหมโอ้ย โดนตำ <laughs> โดนตำหัว เย็ดเค โอเค เหมือนจะเป็นตัวยิงสลิงนะครับผมแม่ อืม โอเค คิดแผนออกได้แล้ว หลังจากที่เราเอ่อรู้ความสามารถของสลิงตัวนี้นะ เออ มันสามารถเข้าตัวศัตรูได้ถึงทันทีทันใดเลยนะ หลังจากเราทดสอบไปในครั้งที่แล้วนะ อืม แล้วก็คิดแผนออกมาได้ทันทีเลย แผนก็คือเอาเจ้าหมูเนี่ยติดสลิงไว้แล้วก็ติดระเบิดนะครับผม นะ ตัวกลางนี่จะใช้ระเบิดค่อนข้างเยอะหน่อยนะ ติดไปประมาณสี่ลูกเลยนะ ให้มั่นใจว่าตายแน่นอน แล้วก็ข้างซ้ายนี่ก็จะเป็นระเบิดเหมือนกันนะครับผม จะแค่สองลูกมั้ง เพื่อให้แน่นอนว่าตายชัวร์ๆนะ ว่าน่าจะตายนะ อืม มั่นใจแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าแผนนี้นี่ น่าจะใช้ได้นะ โอเค let's go ไปเลย แผนสุดแยบยล เอ้ยโหย เสร็จภายใน โอ้โห ไม่กี่วิเลยนะครับผมเนี่ย แผนเรานี่มันไร้เทียมทานจริงนะ โอ้โห เหลือเสือ เสือสองตัว โอเค โอเคครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมนะ ถือว่าเออผ่าน ด่านที่สามมาได้นะ เออด่านสามใหญ่นะ อันนี้ก็เป็นด่านสี่กับด่านห้าเป็น เหลือสองอันสุดท้ายนะครับผมขอโทษด้วยนะที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนะครับผมเพราะช่วงนี้นี่ ติดไม่ <laughs> ติดไม่นะครับผมแล้วก็อัดนี่เสร็จนี่ก็จะไปตัดต่ออีกนิดนึงนะ แล้วก็ไปดูเมฆต่อนะครับผมช่วงนี้กำลังติดเลยนะ ขอโทษด้วยจริงๆนะที่ไม่ได้ลงนานนะงั้นลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ งั้นไปเจอกันนะครับผม บ๊ายบาย